คำว่าคำสั่งหยุดยิงในวันปะทะวันแรกหลังจากมีการปะทะกันไป 6 ชั่วโมงที่แม่ทัพกุ้งเคยไปเล่าบนเวทีในการบรรยายนะคะแล้วก็ปิดจบที่แม่ทัพกุ้งบอกเลยว่ามันไม่ใช่คำสั่งหยุดยิงมันเป็นการหารือกันตามปกติและในชีวิตนี้จะไม่บอกว่าใครที่เป็นคนพูดใครที่เป็นคนโทรมาก็เข้าใจว่าจะจบที่ตรงนั้นแต่ว่าแน่นอนค่ะก็ยังมีอีกหลายท่านที่ออกมาวิเคราะห์พยายามจะคิดตามให้ได้นะคะว่าเอ๊ะใครกันแน่ที่เป็นคนสั่งให้มีการหยุดยิงในวันนั้นล่าสุดเป็นคุณสนธิลิ้มทองกุลที่ออกมาบอกว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแต่ถ้าไปดูถึงพฤติกรรมย้อนดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยคุณสนธิมองว่าเป็นคุณภูมิธรรมหรือถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณภูมิธรรมจะมีการโพสต์ยาวเลยชี้แจงเป็นข้อๆแล้วก็ปฏิเสธไปแล้วว่าคุณภูมิธรรมก็ไม่ใช่คนที่โทรไปเพื่อสั่งให้มีการหยุดยิงมาฟังเหตุผลของคุณสนธิกันหน่อยนะคะว่าทำไมถึงมองว่าเป็นคุณภูมิธรรมนะคะคุณสนธิบอกว่าคำสั่งนั้นมาจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมในขณะนั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานแต่ดูจากประสบการณ์การทำงานมองจากปัจจัยอื่นๆเชื่อว่าเป็นคุณภูมิธรรมนะคะแม้คำวิจารณ์ของคุณสนธิมักจะเกิดผลกระทบและส่งผลกระทบต่อจิตใจกับกลุ่มคนเสื้อแดงหรือพรรคเพื่อไทยแต่มองว่าไม่ได้กังวลอะไรเพราะที่ผ่านมา
อืม ค่ะ อา ใช่ค่ะ อืม
ผ่านความตายมามากแล้วคุณสนธิบอกค่ะกับการออกมาพูดความจริงแม้จะถูกรังเกียจหรือมีศัตรูเพิ่มไม่เป็นไรผมยินดีส่วนการยืนยันของผมแม้ว่าความจริงจะยังไม่ปรากฏในตอนนี้แต่ขอให้ดูหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าผมเองเนี่ยยืนอยู่บนหลักความถูกต้องและสุดท้ายความจริงก็จะปรากฏค่ะ
เอาหลักการก็แล้วกันว่าตอนนั้นเนี่ย คุณภูมิธรรมเขามี ปฏิกิริยายังไงกับการปิดด่าน เราก็จะอ่านออกว่าเขาต้องการให้เปิดด่าน เพราะว่าถ้าไม่ต้องการเปิดด่านแล้วเนี่ยหรือให้มันจบไม่ให้รบกันเนี่ยมันก็ไม่มี โทรศัพท์ถึงอังเคิลใช่ไหมใช่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจ ว่าน่าจะเป็นคุณภูมิธรรมจะถามอะไรต่อ
นอกจากหลักฐานที่บอกว่าความเชื่อกับคุณภูมิธรรมว่าเป็นคนสั่งหยุดยิง หลักฐานอื่นพอคุณสนธิพอมี
ผมไม่มีหลักฐานแต่ผมเดาจากพฤติกรรม
ผมไม่มีหลักฐานแต่ผมแค่เดาพฤติกรรมแต่พฤติกรรมที่ว่าเนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมอย่างที่บอกค่ะเคยโพสต์ชี้แจงในเพจของคุณภูมิธรรมเองแล้วนะคะเป็นข้อๆถึงจะไม่ได้พูดปฏิเสธแบบชัดเจนขนาดนั้นก็ตามแต่ว่าไล่ไทม์ไลน์เลยว่าในห้วงเวลานั้นเนี่ยคำสั่งการการหารือกันของฝ่ายการเมืองที่ส่งไปถึงทางทหารแนวหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะโพสต์ชี้แจงของคุณภูมิธรรมก็ถือว่าเป็นการยืนยันว่าไม่ได้เป็นคำสั่งบอกว่าให้หยุดยิง
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าจำได้เนี่ย มีคนถามแม่ทัพกุ้งที่ตอนนั้นบอกรายชื่อนี้แค่บอกมาว่าใช่ไม่ใช่ยังไง่
ค่ะ ใช
ก็มีชื่อของคุณภูมิธรรมนะแต่ว่าแม่ทัพ
ซึ่งแม่ทัพกุ้งก็ตอบทันทีว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ อ่ะก็ไม่รู้ใครจะให้ข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติม
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์จากคุณสนธิก็แล้วกันที่มองว่าเป็นคุณภูมิธรรมนะคะ
ค่ะ